วันนี้นะคะมีส่งรถให้ลูกค้าที่อ่อนนุชไกลกว่านี้เราก็ไปส่งนะคะไอ้วันนี้เราจะขับรถไปส่งให้ลูกค้ากัน
ส่งถึงที่
ส่งเองขายเองเป็นเซลล์เองส่งเองเป็นทุกอย่างแล้ว
ไปไปกันเลย
เรากำลังจะไปปั๊มน้ำมันกันนะคะทางเรานะมีบริการเติมน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะออกรถจากเก้าสี่ห้าไปทุกคันนะคะเราจะเติมน้ำมันให้นี่เราก็เติมน้ำมันให้ลูกค้ากันนะคะใครออกรถกับเก้าสี่ห้าไปนะคะเรามีบริการเติมน้ำมันให้ลูกค้าห้าร้อยบาทเลยนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็เติมให้นะคะลูกค้าเติมให้จริงนะคะนี่ก็เติมให้แบบนี้ทุกคันเลยนะคะลูกค้า อ่าสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับลูกค้าแล้วนะคะนี่คือพี่โบนะคะขับมาส่งเองเลยนะคะพี่โบใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
สามสิบสามบาทค่ะ
สามสิบสามบาทจริงๆเนาะพี่โบติดแท็กมาด้วยนะคะแต่ก็สามารถออกกับเราได้นะคะเราดันให้ทุกเคสเลยนะคะขอบคุณพี่โบมากๆนะคะ